สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการเพื่อโลกเพื่อเรานะครับเจอกันทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะครับซึ่งจะพาคุณผู้ชมไปทุกหนทุกแห่งนะครับเพื่อจะไปเสาะหาปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรทางธรรมชาติขณะเดียวกันเรื่องของพลังงานก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญสำหรับในช่วงที่ผ่านมานะครับเราจะตีแผ่ปัญหาดังกล่าวครับและหาแนวทางในการแก้ไขเรียนรู้ร่วมกันในการสร้างสรรค์สังคมให้กลับมาใช้ชีวิตในทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยการสร้างสรรค์ให้โลกใบนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับช่วงแรกของรายการครับช่วงลงพื้นที่นะครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปสอบถามชาวบ้านถึงปัญหาชาวนาเกลือสำหรับเกลือสมุทรที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับส่วนช่วงที่สองของรายการนะครับช่วงพลิกฟื้นคืนฝันครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่บริเวณภูพยัคฆ์จังหวัดน่านนะครับมีการฟื้นฟูพื้นที่ป่าที่เคยเสื่อมโทรมจากการบุกรุกให้กลับมาเป็นแหล่งเกษตรกรขณะเดียวกันก็มีการสร้างโรงผลิตน้ำดื่มภูพยัคฆ์นะครับสำหรับการใช้อุปโภคบริโภคในชุมชนช่วงเปิดใจไขปัญหาครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรับรู้เรื่องราวของอุตสาหกรรมนำชุมชนครับว่าปัญหาโรงงานอุตสาหกรรมที่เคยส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกับโรงงานทางกระทรวงอุตสาหกรรมและผู้ประกอบการมีวิธีการอย่างไรนะครับในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวส่วนช่วงสุดท้ายครับร่วมมือร่วมใจไปที่งานจัดพิธีมอบโล่และเกียรติบัตรรับรองการปฏิบัติตามมาตรฐานความรับผิดชอบของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมพร้อมกับมีการเปิดตัวเว็บไซต์เครือข่าย ซี เอส อาร์ นะครับในช่วงลงพื้นที่นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับไปดูวิถีชาวบ้านนะครับส่วนหนึ่งชาวบ้านในพื้นที่เกษตรกรในพื้นที่เขามีการทำเกลือสมุทรนะครับซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าถือว่าเป็นแหล่งสำคัญในประเทศไทยในการผลิตเกลือนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่คือในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ไปสร้างในพื้นที่และขณะเดียวกันครับเรื่องของปั๊มน้ำมันในการอำนวยความสะดวกของประชาชนในการเดินทางลงพื้นที่ภาคใต้ผ่านจังหวัดท่องเที่ยวมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเพชรบุรีหรือว่าประจวบคีรีขันธ์ปั๊มน้ำมันตอนนี้สร้างเป็นจำนวนมากทั้งสองส่วนครับได้สร้างผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรมประเภทหนึ่งที่ใช้วิศวกรรมทางเหมืองแร่ในการผลิตเกลือหินหรือว่าเกลือบริสุทธิ์นะครับซึ่งทั้งสามส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญครับที่ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะการปล่อยน้ำเสียลงในพื้นที่และทำให้นาเกลือของชาวบ้านได้รับผลกระทบเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
ช่วงลงพื้นที่สนับสนุนโดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
แหล่งผลิตเกลือสมุทรที่สำคัญของประเทศไทย ตั้งแต่สมัยโบราณ ได้แก่ จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม สมุทรปราการ และเพชรบุรี การทำเกลือทะเลหรือเกลือสมุทรเป็นอาชีพหนึ่งของชาวบ้าน เกลือทะเลนั้นทำมาจากน้ำทะเลที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ถึง ยี่สิบสี่ ชนิด รายการเพื่อโลกเพื่อเราได้ลงพื้นที่แหล่งผลิตเกลือสมุทรที่จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งปัจจุบันชาวนาเกลือเล่าว่าความเจริญได้เข้ามามีบทบาทในพื้นที่เกลือสมุทรมากยิ่งขึ้น ทั้งแผนการก่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรม รวมถึงปั๊มน้ำมันรอบๆพื้นที่นาเกลือ ทำให้ชาวบ้านเกิดความกังวลว่าจะได้รับผลกระทบจากการปล่อยน้ำเสีย ซึ่งจะทำให้เกลือสมุทรได้รับความเสียหาย และสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ยังส่งผลให้ปริมาณเกลือสมุทรลดลงอีกด้วย เกลือสมุทรนั้นได้จากการสูบน้ำทะเลเข้ามาขังไว้ในที่นาตากแดดและตากลมจนน้ำระเหยไป เหลือเป็นผลึกสีขาว กระบวนการผลิตเกลือต้องใช้พื้นที่ในการทำนาเกลือ ต้องการแสงแดดจากดวงอาทิตย์ เพื่อเพิ่มระดับความเข้มข้นหรือความเค็ม โดยเริ่มจากการเตรียมพื้นที่นาให้เหมาะสมกับกระบวนการผลิตเกลืออย่างต่อเนื่องประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร หรือพื้นที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ไร่ขึ้นไปด้วยเหตุนี้ พื้นที่ทำนาเกลือจึงควรอยู่ใกล้ชายทะเลหรือชายคลอง ที่สามารถดันน้ำเข้าแปลงนาเกลือ แต่ละช่วงซึ่งเรียกว่ากระทง นอกจากพื้นที่นาเกลือ ตอนปลายทางควรอยู่ใกล้ถนน เพื่อสะดวกในการขนส่ง
นาลุงเนี่ยที่มันมีโรงงานหรือมีปั๊มน้ำมันมาอยู่ข้างๆนี่มันมีผลกระทบกับนาเกลือไหมคะ
มันก็แล้วแต่ว่ามลภาวะนะที่น้ำเขาไม่มีบ่อกักบ่ออะไรอย่างนี้ก็มีเนี่ยเขามีทางน้ำไหลเนี่ยเป็นสกปรกน้ำเน่าน้ำเสียเขาไม่มีบ่อกักน้ำเสียนี่พี่ขายอาหารนะก็เทมาเนี่ยตามลำรางนะน้ำเน่าน้ำเสียก็มีแต่มันมันส่วนน้อยมันมีส่วนน้อยแต่มันก็ไม่สกปรกน้ำเน่าน้ำเสียผ่านมาเนี่ยดูนี่โรงงานนี้เนี่ยปั๊มน้ำมันนี้น้ำเน่าน้ำเสียขายอาหารเททิ้งมาเงี้ยเขาไม่รับผิดชอบอะไรเนี่ยผู้ใหญ่บ้านยังบ่นมันน้ำเน่าน้ำเสียผ่านก็เป็น
เมื่อก่อนจนถึงตอนนี้ ผลผลิตมันได้เท่ากันไหมคะ
สมัยสมัยก่อนนี้คือดินฟ้าอากาศแน่นอนฝนตกเป็นธรรมชาตินะเป็นฤดูกาลเราก็ได้ผลผลิตแน่นอนแต่เดี๋ยวนี้ผลผลิตไม่แน่นอนเพราะดินฟ้าอากาศฝนอยู่ๆก็ตกมาเนี่ยพอตกมาก็กินเกลือเราหมดเราต้องเริ่มต้นทำใหม่ แล้วราคาก็ไม่ค่อยแน่นอนช่วงนี้ ที่บางทีก็ถูกบางทีก็แพงราคาไม่แน่นอนชาวนาเกลือ แล้วเราเป็นที่นาเช่าก็ทำส่วนมากเนี่ยชาวนาจะไม่ค่อยได้เหลืออะไร
คาดหวังอะไรไหมคะ หวังว่าอยากให้มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ นาเกลือนี่รัฐบาลเขาคงช่วยเหลือเราไม่ได้เขามีสหกรณ์นาเกลือและสหกรณ์นาเกลือคืองบประมาณน้อยจะไปช่วยชาวนาเกลือทั้งหมดมันลำบากงบประมาณเขาน้อยเนี่ยช่วยได้ไป สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราร้อยเปอร์เซ็นต์เรา เกษตรนาเกลือเนี่ยเขาช่วยเราไม่ได้มาก
เมื่อความเจริญก้าวหน้าเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในสังคมไทย ทั้งที่เป็นตัวกำหนดให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลง กำหนดแหล่งทำกินของชาวบ้าน โดยไม่คำนึงถึงผลที่จะตามมาว่าพื้นที่ดังกล่าวเหมาะสมกับความก้าวหน้าด้านอุตสาหกรรมที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็วหรือไม่
และทั้งหมดครับก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับโดยได้รับผลกระทบถึงชาวบ้านในพื้นที่โดยตรงนะครับโดยเฉพาะเกษตรกรที่ทำนาเกลือนะครับปัญหาเรื่องของน้ำเสียแนวทางในการแก้ไขของจังหวัดสมุทรสงครามจะเป็นอย่างไรเราจะติดตามมานำเสนอนะครับแต่ว่าช่วงหน้าครับในช่วงของพลิกฟื้นคืนฝันนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ภูพยัคฆ์จังหวัดน่านเขามีแนวทางในการร่วมมือร่วมใจกันยังไงพลิกฟื้นผืนแผ่นดินที่เรียกว่าเสื่อมโทรมกลับมามีป่าที่สมบูรณ์มากขึ้นอย่างไรติดตามช่วงหน้าครับ